ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านขยะกันดีกว่านะคะเพราะว่ากระแสเทรนด์ บี ซี จี ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าในช่วงนี้เป็นเทรนด์ที่แรงมากตั้งแต่มีการจัดประชุมผู้นำเอเปกไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาจะมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับขยะในพื้นที่อย่างไรกันบ้างค่ะ ทางด้านของท่านกฤษคงเมืองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะโดยในครั้งนี้ก็มีท่านท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมกันนะคะทางด้านของท่านท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่ากระทรวงมหาดไทยกำหนดนโยบายในการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อบรรลุเป้าหมายในการลดก๊าซเรือนกระจกตามนโยบายของรัฐบาลโดยให้จังหวัดดำเนินโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยในการแก้ไขปัญหาขยะตามแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายใต้กรอบการดำเนินงานจำนวน สาม ระยะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยระยะที่ หนึ่ง ระยะต้นทางค่ะนั่นก็คือการลดปริมาณขยะการส่งเสริมการคัดแยกขยะต้นทางระยะกลางนั่นก็คือการจัดทำระบบเก็บและขนอย่างมีประสิทธิภาพและระยะสุดท้ายนะคะนั่นคือระยะปลายทางค่ะคือขยะมูลฝอยได้รับการกำจัดอย่างถูกวิธีตามหลักวิชาการซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็ได้แจ้งเร่งรัดการดำเนินโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนในระดับครัวเรือนโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดนะคะหรือศาสนสถานและก็หน่วยงานราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมครับ ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าหลังจากนี้ไปทุกองคาพยพไม่ว่าจะเป็นอปทผมใช้ว่าอปทนะ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ทั้งหมดต้องดำเนินการเช่นนี้และกระจายองค์ความรู้เรื่องของการจัดการขยะเปียก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จังหวัดเพชรบูรณ์ใช้คำนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหตุผลเริ่มจากจุดแรกๆก่อน อย่างแรกนะครับ การกำจัดขยะเปียกในครัวเรือนหรือว่าองค์กรต่างๆ ลดกลิ่น
ใช่ค่ะ
ลดการกระจายขยะที่พูดตรงๆนะคือถ้าเกิดมีสุนัขมีแมวมาคุ้ยเขี่ยมันก็จะเป็นภาพอุจจาตา
อืม อือฮึอืม ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นที่สองคือการย่อยสลายนั้นเราสามารถได้ fertilizer หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ดีๆมาใช้
เอาไว้ใช้ในครัวเรือนไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ย
ครับอย่างแรกหน่วยงานราชการนี่แหละครับหรือว่าองค์กรเอกชนควรทำเป็นตัวอย่างแล้วให้ภาค ราษฎรหรือประชาชนเนี่ยนำไปใช้ในครัวเรือน
ค่ะ
ในโรงเรียนเองสามารถนำวิชานี้ไปกระจายต่อให้กับนิสิตนักศึกษานักเรียนต่างๆนำไปใช้ในครัวเรือน น้อมนำเอาผู้ปกครองนี่แหละมาช่วยกันทำหลังจากนั้นก็จะเป็นรูปธรรมครับจุดทิ้งขยะอินทรีย์ดีกว่าเราทำเสร็จแล้วก็กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คหรือว่าจุด checkpoint ว่าอ๋อนี่เหรอขยะเปียกควรมีและควรทำแล้วผมเห็นในพื้นที่หลาย
ใช่ค่ะ อืม
ๆ พื้นที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จได้จริงเนี่ยผมว่าลดกลิ่นลดขยะหลาย ๆด้านเลยทีเดียวนะฮะ
ได้เยอะใช่แล้ววิธีการทำง่ายมากคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมมีถังแบบนี้ใช่ไหมคะ ต้องเป็นถังที่เปิด อ่า ตรง
เปิดตูด
ด้านล่างใช่แล้วเสร็จแล้วคุณผู้ชมนะคะ
อืม
ก็ขุดพื้นดินที่บ้านคุณผู้ชมไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ถังตัวนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ถังอันนี้ต้องเน้นย้ำว่าต้องมีฝาปิดนะ เวลาคุณผู้ชมนะคะ มีเศษผัก เศษผลไม้ต่างๆนะคะก็นำไปทิ้งตรงถังเนี่ยนะคะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ตรงในถังที่เราทิ้งเอาไว้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นปุ๋ย เราก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ วิธีเปลี่ยนก็คือง่ายมาก ถ้าถังเต็มแล้วใช่ไหมคะ ยกถังขึ้นเลย เสร็จแล้วเอาดินกลบอา
ฝังกลบจบ
แล้วก็เปลี่ยนถังอันเนี้ยไปไว้มุมอื่นๆต่อไป
แล้วคิดดูแล้วถ้าเกิดมีไม้ผลขนาดใหญ่ แล้วเราไปทำใกล้ๆบริเวณต้นไม้ผลนะ
ใช่ อา
เป็นมะม่วงถ้าลูกไม่ใหญ่ไม่โต ผมกล้าประกันเลยฮะ
โอ้โฮ
ยังไงก็ใหญ่ก็โตมีปุ๋ยดีๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำเลย <laughs> ใช่แล้ว
<laughs> ดีมาก คุณนี่ตัวนำเลยล่ะ เอาละครับนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆที่อยากให้ท่านผู้ชมลองไปใช้ทำกันดูที่บ้านนะครับ
อืม ค่ะ